คนแรกครับคุณใช้ครับสไตล์และตัวที่10 11กำลังจะขึ้นโยนครับ มาลุ้นกันต่อที่ 3,500 บาทสกคนที่1ครับ วันนี้มีบันทึกวิดีโอด้วย ไปแล้วครับตัวที่11 strike แล้วเอาไปก่อน 3,000 นะ เดี๋ยวอีก500อีกตัวเดียว ถ้าสไตล์ตัวนี้ได้ลง YouTube แน่นอน <laughs> สไตร์โอ้โหเขาทำสำเร็จแล้วครับ บิงโกสกสัปดาห์นี้ 3,500 บาทครับเป็นของสกครับตุนไว้ในกระเป๋าแล้วฤดูกาลนี้ <laughs> ถ้าเกม2ก็ถ้าทีมไหนมีลุ้นก็แบ่งครึ่งนะครับในเกมเดียวกัน